สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตั๊กนะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ อ่า วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านในแบบฝึกหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า พร้อมแล้วนะคะ เข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกับภาพนะคะ แล้วอ่านข้อความทั้งหมด นักเรียนดูภาพแรกนะคะ ช้างตัวจุดๆๆ ไก่ตัวจุดๆๆ ใช่ไหมคะ อ่ะ คำที่มีความหมายตรงข้ามคือลักษณะของช้างเป็นยังไงคะ ช้างตัวใหญ่ ไก่ตัวเล็ก อ่ะ นักเรียนถ้าผิดก็แก้ลงในแบบฝึกได้เลยนะคะ เก็บไว้อ่านในการทำข้อสอบนะคะ อ่ะ มาดูภาพที่สอง พี่ตัวจุดๆๆ น้องตัวจุดๆๆ นักเรียนดูภาพ พี่ลักษณะเป็นยังไงคะ พี่ตัวสูง น้องตัวเตี้ย อ่ะ เป็นการบอกลักษณะใช่ไหมคะว่าพี่สูงกว่าน้อง อ่ะ ดูภาพต่อไปนะคะ ส้มจำนวน จุดๆๆ มะม่วงจำนวน จุดๆๆ นะคะ ส้มเป็นยังไงคะนักเรียน มีกี่ลูกคะ มีหลายลูกเลยใช่ไหมคะ ส้มจำนวนมาก มะม่วงจำนวนน้อย มากตรงข้ามกับน้อย อ่ะ มาที่ข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวอักษรลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน อ่ะ นักเรียนดู สะอะไรคะ สะอาดตรงข้ามกับ สกปรก คดโกงตรงข้ามกับ ซื่อสัตย์ คดโกงหมายถึงอะไรคะนักเรียน คดโกงหมายถึงประพฤติทุจริตนะคะ ไม่ซื่อตรงนะคะ เป็นนิสัยที่ไม่ควรเอาแบบอย่างนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ ยากจนตรงข้ามกับร่ำรวย สวยงามตรงข้ามกับขี้เหร่ ความสุขตรงข้ามกับความทุกข์นะคะนักเรียน รู้จักความหมายของคำว่าขี้เหร่ไหมคะ ขี้เหร่นะคะ หมายถึงไม่สวยไม่งาม บางทีนะคะ ใช้เข้าคู่กับคำว่า ขี้ริ้วเป็นขี้ริ้วขี้เหร่นั่นเองค่ะ นักเรียนดูข้อสามใหญ่จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นักเรียนเปิดแบบฝึกแล้วทำเฉลยตามคุณครูตักได้เลยนะคะ ข้อสามใหญ่ให้นักเรียนเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนดนะคะ อ่ะคำแรก ข้างบนตรงข้ามกับข้างล่าง เสื้อคับตรงข้ามกับเสื้อหลวม รสเปรี้ยวตรงข้ามกับ รสหวาน ร้องไห้ตรงข้ามกับหัวเราะ สามัคคีตรงข้ามกับทะเลาะวิวาท มาที่ข้อสี่ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ลงในช่องว่างของแต่ละข้อ ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ นักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะ ปู่ย่ามีอายุ จุดๆๆ หลานมีอายุ จุดๆๆ นะคะ ปู่ย่ามีอายุมาก หลานมีอายุน้อย ข้อสอง เขากินข้าวจน จุดๆๆ แต่ยัง จุดๆๆ น้ำ เขากินข้าวจนอิ่ม แต่ยังหิวน้ำ ข้อสาม เลขข้อนี้ จุดๆๆ แต่ข้อนั้นโจทย์ซับซ้อนจึง จุดๆๆ กว่านะคะ เลขข้อนี้ง่าย แต่ข้อนั้นโจทย์ซับซ้อน จึงยากกว่า ข้อที่สี่ เอกเดินไปเข้าห้อง เอกเดินไป เอกเดินเข้าไป จุดๆๆ ห้อง เขาให้เพื่อนรออยู่ข้าง จุดๆๆ นะคะ เป็นช่องว่างให้นักเรียนเติม เอกเดินเข้าไป ในห้อง เขาให้เพื่อนรออยู่ข้างนอก ข้อสุดท้าย ประตูบานนี้เปิดโดยการ ช่องว่างออกนะคะ แต่บานนั้นต้อง ช่องว่างนะคะ แล้วก็เข้ามา ประตูบานนี้เปิดโดยการผลักออก แต่บานนั้นต้องดึงเข้ามา ข้อห้านะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ นักเรียนอ่านบทความพร้อมกันกับคุณครูนะคะ คนกล้าไม่กลัวดีชั่วอย่างไร อยู่เหนือหรือใต้รีบไปรีบมา ทางรถไม่เตือน ภาคเพียรเถิดหนา เกียจคร้านจะพาไร้ค่าไม่เจริญนะคะ คนกล้าไม่กลัวนะคะ กล้าตรงข้ามกับกลัว ดีชั่วอย่างไรนะคะ ดีตรงข้ามกับชั่วใช่ไหมคะ อยู่เหนือหรือใต้ เหนือตรงข้ามกับใต้ รีบไปรีบมา ไปตรงข้ามกับมา รีบไปรีบมานะคะ ทางรถไม่เตือน ภาคเพียรเถิดหนานะคะ เกียจค้านจะพาไร้ค่าไม่เจริญนะคะ ภาคเพียรตรงข้ามกับเกียจคร้านนะคะ นักเรียนเติมลงในแบบฝึกภาษาไทยได้เลยนะคะ ข้อหก ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ หน้าข้อความที่สรุปถูกต้องนะคะ นักเรียนดู ช่องแรกนะคะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกันสามารถใช้แทนกันได้ ถูกหรือไม่คะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกันสามารถใช้บรรยายลักษณะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ถูกต้อง คำที่มีความหมายตรงข้ามกันส่วนใหญ่อ่านออกเสียงได้หลายแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อความนะคะ ที่สรุปถูกต้องนะคะ ก็สรุปได้ว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามนะคะ คือคำที่มี อ่ะ คือคำที่สามารถนะคะ ใช้บรรยายลักษณะนะคะ ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วเจอกับคุณครูตั๊กใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเฉลยนะคะ ข้อสอบท้ายบท สิบ ข้อในเรื่องของคำที่มีความหมายตรงข้ามนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ เจอกับคุณครูตั๊กใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ